เป็นคนรวยดีไหม เพราะว่าเราอาจจะมีความสุขเนาะ เป็นคนสวยคนหล่อก็ได้ เราก็อาจจะมีความสุข แต่ฟังลุงนะ เป็นคนรวยเนี่ยมันก็มีความสุขนั่นแหละ เป็นคนสวยคนหล่อก็จะมีความสุขไปในรูปแบบนั้น แต่ความสุขจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการเป็นตัวเรา เชื่อไหม บางคนน่ะเผลอมีความทุกข์เพราะอยากเป็นคนอื่น อยากรวยเหมือนคนนั้น อยากสวยอยากหล่อเหมือนคนนี้ อยากผมยาว อยากขาวฟันสวย เหมือนคนโน้นเหมือนคนนี้ไปทั่ว ท้ายเป็นไง ตกหลุมพรางของความทุกข์ เพราะเราเนี่ยไม่สามารถเป็นใครได้นะ นอกจากเป็นตัวเรานี่แหละ เราเห็นสิ่งดีๆของคนอื่นทั้งหมด จนทำให้สิ่งเหล่านี้มันมาบดบังในความเป็นเรา แล้วสุดท้ายสุดเนี่ยเราก็งง หาตัวเองไม่เจอ หาความสุขไม่ได้ วันนี้ลุงอยากจะบอกกับทุกคนว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจในความเป็นตัวเอง เชื่อมั่นและก็ศรัทธาในความเป็นตัวเอง ในความเป็นเรานี่แหละ การเป็นเราเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สุขที่เงิน สุขที่หน้าตาดี แต่การเป็นเรา มันสุขที่ใจ เชื่อลุง